สุดยอดนะแซ่บมาก เผ็ดด้วย
อืมอืมแต่เผ็ดแบบกำลังดีนะ
ถูกปากมากครับส้มตำร้านนี้ โอ้โห
อกไก่ใหญ่มาก
ใช่ สวัสดีครับช่องเดอะแฝดนะครับ
สวัสดีครับช่องเดอะแฝดนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ลาดพร้าว แปดสิบเจ็ด แยกสิบสี่นะฮะ
ที่เรามากันที่นี่ก็เพราะว่านี่ ร้านหอมปลาเผานะครับ
น่ารักมาก
วันนี้เราอยากกินอะไรแซ่บๆแบบอาหารอีสานแล้วก็อยากกินพวกปลาเผาไก่ย่างด้วยร้านนี้ตอบโจทย์มากใช่ไหมโป้ง
ใช่ครับ นี่ว่านี่นี่มือฟนเห็นไหมที่ร้านนี้มีทั้งอีสานแซ่บปลาเผาต้มแซ่บต้มตำมีหมดเลย เพราะฉะนั้นเรามาถูกร้านแล้วมัน
ใช่นอกจากนั้นบรรยากาศร้านนี้ยังดีมากด้วยเหมาะกับการมานั่งเล่นนั่งกินข้าวชิลๆอาหารอีสานมากมีทั้งโซนร้อนโซนห้องแอร์
ใช่ครับ ยิ่งช่วงนี้นะกองเรานี่เริ่มมีทีมงานเพิ่มแล้วเห็นไหมเนี่ยแคนดิดเห็นไหมมีเอ้ยเห็นไหมเพิ่มนี่มี content creator เห็นไหมเราก็เลยต้องหาร้านที่มันดูดีๆหน่อยเอาใจแบบทีมงานด้วยไงช่วงแรกฝา
ใช่สรุปลืมกด record จะไม่เห็นน้องเขาอีกแล้ว <laughs> โอเคครับงั้นบรรยากาศร้านหน้าตาอาหารเป็นยังไงเราเข้าไปดูกันเลยไป ครับนี่เราก็อยู่บนโต๊ะแล้วนะครับจริงๆร้านอ่ะเขามีโซนแอร์ด้านในด้วยนะแต่ว่าลูกค้าท่านอื่นเยอะเราแบบไม่อยากรบกวนไงก็เลยมานั่งกินด้านนอกกันดีกว่านะครับนี่
ใช่ครับเพราะของเราพอจะมานั่งกินเราก็ต้องมีตั้งกล้องตั้งไฟมันรบกวนเขาอะเนาะ
ใช่
มา
โป้งแนะนำอาหารบนโต๊ะเลยดีกว่า
อันนี้ก็สั่งกันมาเบาๆก่อนนะฮะมีนี่จานนอกหมดเลยนี้ลาบเป็ด เห็นไหม
น่ากินมาก
แล้วก็นี่ช่องเราขาดไม่ได้เลยนะตำปูปลาร้าฮะ
แล้วก็นี่นะครับส้มตำไทย จานใหญ่นะจานหนึ่ง
ใช่แล้วก็อันนี้ต้มแซ่บ
กระดูกอ่อนใช่ไหม
ใช่อันนี้อะไรปั้น น้ำตกหมู
อ่านี่น้ำตกหมูนะครับแล้วก็นี่เลยขาดไม่ได้เรามาร้านหอมปลาเผาใช่ไหมปลาเผานะครับ
อืมน่ากินมาก
เสิร์ฟพร้อมกับเครื่องเคียงอ่าเป็นเส้นหมี่หอมเจียวแล้วก็ผักสด
แล้วก็ผักสดเริ่มกินกันเลยดีกว่า
มานี่เฮ้ยข้าวเหนียวเขา
อืม เอาอะไรก่อนปั้น
ส้มตำปูปลาร้าก่อนเลย
อืมร้านบรรยากาศดีๆอย่างนี้ตำจะแซ่บไหม
เดี๋ยว สุดยอดนะแซ่บมาก เผ็ดด้วย
อืมอืมแต่เผ็ดแบบกำลังดีนะ
ถูกปากมากครับส้มตำร้านนี้
คือร้านเนี้ยมะละกอเป็นมะละกอแบบสับเลยจริงๆไม่ใช่มะละกอฝอยเส้นเนี่ยแบบใหญ่กำลังดี
แต่รสชาติถูกปากมากนะคือแซ่บแบบใช่เลยส้มตำร้านนี้
รับจบเลย
อืม ต่อไปบ้างปลาเผาด้วยอืม
ปลาเผาเลยไหม อืมอืม
นี่ ลอกหนังให้เราด้วย
มีแต่เนื้อเลย
แต่จริงผมเป็นคนชอบกินหนังปลาเผามากเลยนะ
นี่ดูเนื้อ
นี่
มันต้องราดน้ำจิ้มอ่ะ
นี่โป้งเขากินกันอย่างนี้
เป็นเมี่ยงเหรอ
อืม
อ่ะ
ปึ๊บเส้นหมี่วาง
ทีละคำเลย
เออเดี๋ยว อืมผักวาง
ราดน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มน้ำจิ้มนี่รู้สึกจะเป็นน้ำจิ้มถั่วตัดนะครับ เหมือนซีฟู้ดใส่ถั่ว อือหือ
เป็นไง พูด
เนื้อปลาดีมาก
ใช่คือเนื้อปลาเนี้ยย่างมาแห้งจนไม่เหลือความคาวแล้วอะ
ใช่
ปกติปลาพวกปลาแม่น้ำมันจะมีกลิ่นคาวนะอันนี้ไม่เหลือเลยอืม หอมเจียว อันนี้น้ำจิ้มอันนี้ดีไหม
ดีอันนี้ดี
เมื่อกี้ผมลองอันนู้นออกหวานนิดๆ เอ้ยยืมหน่อย อันนี้ดีมากอ่ะ บอแบนะฮะ
ต่อไปลาบเป็ดไหม
เอาลาบเป็ดเลย
เออ
นี่ลาบเป็ด
พูดไม่เป็น
พวกสมุนไพรคือเป็นพวกสมุนไพรที่คั่วแห้งมาแล้วบ้านอย่างเช่นพวกหอมเจียวพริกแห้งอะไรอย่างเงี้ย
รสชาติเปรี้ยวนำตามด้วยเผ็ดแล้วก็หอมสมุนไพรแนะนำครับอันนี้แต่คนไม่กินเปรี้ยวนี่ไม่แนะนำนะ อันนี้คืออะไรวะ
พริกแห้งนะ
ไม่ใช่
ไส้เป็ด
อ๋อไส้เป็ดนะครับ
ดีไหม
เหมือนเขาไปแบบ ทอดมาแล้วมั้งหอมเจียวนะครับจะเป็นอย่างนี้เลย
ต่อไปตำไทยนะฮะทำไมตำไทยเขาดูเผ็ดจังวะ นี่
ว่าเผ็ดไม่เท่าที่แบบว่าจานหนึ่งมันเยอะมากนะดูดิ
อืมอืมอืม
มันมีมะม่วงด้วยเหรอ
อืมตำไทยอะไรใส่มะม่วงบ้าง
เขียวกินนี้เหมือนเจอว่ามะม่วง ไม่มีเหรอ
แต่มีกุ้งแห้งด้วย
ใช่ คือมีทุกอย่างที่ตำไทยควรจะมี
อืม
ร้านนี้นี่ อาหารดีมากนะ <laughs> เอาตรงๆนะครับร้านนี้อาหารดีมาก
ตำไทยนี่เนี่ยก็ไม่ได้เป็นเหมือนตำไทยบางที่สำหรับผมเลยนะบางร้านอะตำไทยเหมือนส้มตำเด็กส่วนพวกปลาร้าคือผู้ใหญ่แต่ตำไทยที่เนี่ยไม่เด็กฮะเผ็ดเลย
อืม
นี่น้ำตกหมู เป็นไง ไม่มีหมูเลยสักชิ้น
อ๋อ นี่นะครับ หมูเขาเป็นคอหมูย่าง
ขาวอวบ
รสชาติแซ่บและหมูย่างดีมาก
มันเหมือนกรอบนอกด้วยนะหมูย่างเขาอะ
คือน้ำตกหมูบางที่เอาสันคอมาทำไม่ใช่หมูย่างยาวๆอย่างนี้
อันนี้คือขาว ยาวอวบ
อวบใหญ่ เมนูสุดท้ายแต่เราต้องสั่งเพิ่มแล้วผมกินนี่หมดก่อนเราค่อยสั่งทีเดียวนี่ครับต้มแซ่บซี่โครงหมูครับ
เผ็ดปะวะ
ไม่ใช่ซี่โครงหมูกระดูกอ่อน
อืมอืม
รสชาตินี่แบบไม่เผ็ดจนเกินไปถือว่าดีนะเพราะว่าเมนูเผ็ดเกินไปซดมันก็ไม่สนุกอ่ะ
ใช่แล้วมันจะมีกลิ่นพวกไอ้นี่ชัดผักชีฝรั่งอะไรพวกนี้ชัดมาก
ใช่
หมูหมดละ อืม
โอเคหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วบอกสั่งอาหารเพิ่มเลยน้องครับ
เดี๋ยวสั่งอาหารเพิ่มหน่อยครับ ครับผม
น้องสองคนนี้ใช่คนกินจูจูป่ะเพจกินจูจูไหม
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
อ๋อใช่ครับ
เออพอดีเลยคือทางร้านอ่ะมีเมนูเด็ดอยู่
ครับ
อ๋อครับ
แล้วอยากให้ลองแต่ถ้ากินหมดเนี่ย
ครับ
พี่เลี้ยงเลยทั้งหมดเลย
ได้ครับ
ได้ครับเมนูอะไรพี่
นี่ เมนูไก่ย่างขมิ้น
ใช่ครับ
ห้าตัว
สิบห้าตัว
สิบห้าตัว
ไหวไหมบ้าน
สบาย
สบายนะ
เออเมื่อกี้เราไม่ได้สั่งด้วยบ้านไก่ย่าง
อืมก็ไม่รู้เห็นดังปลาเผาไงมีไก่ย่างขมิ้นด้วยใช่ไหมครับพร้อม
อ่า งั้นลุยไหมพร้อมไหม
พร้อมครับ
แล้วครับ
พร้อมนะอ่าเดี๋ยวไก่ย่างให้พี่เขาหน่อย
ครับผม
ห้าตัว
จะแค่ไหนเชียวคือไก่ย่างก็ไม่น่าจะตัวใหญ่มากไหมใช่ไหม โอ้ย อันนี้คือสองตัวใช่ไหมครับจานหนึ่ง
ตัวเดียวตัวเดียว
ตัวเดียว
แต่สิบห้าตัวนะถ้ากินหมดสิบห้าตัวพี่เลี้ยงหมดเลย
ได้ครับ
อยู่ตรงหน้าพวกน้องแล้วสิบห้าตัวเลยครับน้อง
น่ากินมากเลยฮะแต่ผมไม่รู้ว่าจะกินหมดไหมเหมือนกันเดี๋ยวลองดูฮะ
ครับผม ต้องรับประกันตัวเองแล้วหมด
ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับ
ครับผมลุยเลยครับ
อาหารอย่างอื่นอร่อยมากเลยครับ
ครับผมครับผม
ครับผม
งั้นลุยเลยครับ
ได้ครับมา
มาเริ่มเลยนะ
เริ่มมาบ้างไก่ย่างขมิ้นสิบห้าตัวน้องก่อนเลย
ให้ดูตัว
อ๋อดูตัวก่อนนะ
นี่ตัวหนึ่ง เห็นไหม
คือไม่ได้เล็กมาแบบไก่ย่างวิเชียรไก่เขาสวนกวางอะไรแบบนั้นนะคนละพันกันนะนี่ไก่พันใหญ่
อ่า ใช่
มา
มา
ลองหน่อยเฮ้ยแต่น้องเขาดูดีมากอ่ะ
อืม
หืมเฮ้ยกลิ่นขมิ้นชัดหนังหอม
เออหนังหอม
อืม
เราจะเป็นไก่ย่างแต่ว่าเนื้อร่อนคุณไม่ใช่ไก่อบนะตอนเนื้อมันร่อนมากอ่ะ บอกเลยมาก
ดวบเลยดวบเลย อุ๊บอุ๊บอุ๊บไหวไหมไหวไหม ไม่ไหวก็คือ
แล้วมันทำไมกูดวบง่ายมากเหรอเมื่อกี้
มันไม่ใช่น่องอย่างเงี้ย
อ้าวเหรอ
น่อง
อยากได้ช็อตต้มท
มาดวบ
ดวบง่ายนะ
อืม
ำดวบดวบ
อืมดวบไม่ได้นี่หนังไก่
แต่ที่ผมชอบคืออะไรวะ
อืม
กลิ่นขมิ้นอ่ะชัดกว่าไก่ต้มขมิ้นอีกกลิ่นขมิ้นนำมาเลยนะครับอันนี้
อืม ว่าหมดไหม
แดกไงหมดวะ
เราคนละห้าตัวได้อยู่อืม ก็เขาบอกเป็นไก่ย่างขมิ้นตัวเล็กๆเสิร์ฟแบบนี้แล้วเขาส่งจานให้ดู
นี่ยังไม่เล็ก
มองในจานมันก็คิดว่าเป็นไก่ตัวเล็กเลย
อืม
กินกันสามคนยังยังไม่หมดอ่ะ
ไก่มันตัวไม่เล็กนะสิบห้าตัวเนี่ย
โอ้โห
อกไก่ใหญ่มาก
ใช่ ไอเราก็คิดว่าไก่ย่างตามร้านอาหารส้มตำอะไรเงี้ยตัวเล็กๆนี่มันแบบไก่ไก่ตอน
ไอ้บ้า ผมมันตัวสองอะไรนะ
อืม
นี่ จิ้มมะขามนะ
แจ่วอะไรพวก
อืม
หมูหมู มาตัวสองด้วย อันนี้ผมจิ้มน้ำจิ้มไก่
ไก่ที่ร้านเขาด้วยกลิ่นสมุนไพรอ่ะทำให้ไก่แทบไม่เหลือความเลี่ยนเลย
ใช่
เนื้อด้านในเขาไม่ได้ย่างจนแห้งเหมือนกับไก่ที่ถ้ากินเยอะๆเลี่ยนนะไก่อย่างเงี้ยเพราะมันจะมีมันแต่อันเนี้ยมันหอมอ่ะตรงหนังก็หอมเด็ดมากเด็ดมาก ถ้ากินหมดสองตัวนี่เท่ากับคนปกติอ่ะเขากินกันทั้งครอบครัวใหญ่ๆนะ
นี่ต้องตัวหนังเงาเงาอย่างเงี้ย เดี๋ยวดู เหลืองอลามเงาวับแถมหนังแห้งแล้วนะครับ
ครับอันนี้มันตัวละโลเป็นโลใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โห
ถ้า ถ้าตัวหนึ่งอะโลหนึ่งแล้วก็ล้างครับอะไรเครื่องในออกก็เหลือเก้าขีด
สุดสุดยอด ไม่ต้องห่วงกินคนละห้าตัวพอ อีกแล้วอ่ะ
แต่เรื่องนี้มันดูไม่ได้ไม่มึงลอง
อันเดียวกันไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ยังไม่โดนยังไม่โดนปากเลยครอบไปเฉย
จริงเหรอ
จริง
อร่อยวะ รวมไม่ได้
อุ้ยมึงเอาไปเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเอออะไรกัน
แลกกันถ้ามันจะรวมไม่ได้เนี่ยดูดิ
มันติดแง่งปีก
อืม
อืม
ติดแง่งปีก
ใช่เออเออโดนได้
นี่ทำอย่างนี้เฮ้ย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 
มันก็ส่วนเดียวกันแต่มัน
เฮ้ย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 ฟัน สุดยอดครับผมโอ้โหเฉียบ
ช่วงนี้เราเล่นกล้ามอยู่ผมเพราะงั้นกินไก่เยอะไม่อ้วนกล้ามโต
ฮะ
โอ้ ต้องบอกก่อนว่าไก่เขาตัวแบบ ใหญ่มากอะ
ฮะ
คือถ้าเป็นตรงแบบ ไก่วิเชียรบุรีอะไรอย่างเงี้ยแบบนั้นอะผมว่าหมดนะแต่อันเนี้ยผมว่ามันเท่ากับไก่แบบมาสามตัว
เขา คือเขาจะเรียกว่านี่ไว้ไก่กระทงเป็นพันธุ์ไก่ชนิดหนึ่งซึ่งตอนที่พี่เขาบอกเราว่าไก่ย่างขมิ้นคือ
เออ
feel เราก็เข้าใจเลยว่าเป็นไก่สมุนไพรแบบ ตัวเล็กๆอันนี้มันไซส์เหมือนกับไก่แบรนด์ต่างๆที่เขาขายกันน่ะมันพวกไก่ย่าง ใช่ไหมไก่หมุนน่ะตัวใหญ่ๆเลยอ่ะ
ไก่ไก่ต้มกินน่ะ
อ่า
เรียกว่าเป็น size size ปกติที่ขายตามห้างไม่ใช่แบบไซส์ไก่บ้านพี่เขาบอกเองเลยว่าตัวหนึ่งเอาเครื่องในเอาอะไรออกแล้วก็ยังประมาณโลนึงอยู่
อืม
ดูไก่ตัวหนึ่งเขานะครับ
ซ่อมไว้บนนี่ซ่อมวางไว้ขอบบนเด็ก
นี่นะครับ เราคือแต่ละอกนะบ้อง
อืม
โคตรจะแน่น
อกแน่นๆเลยใช่แน่นขนาดผมว่าอกผมนี่แน่นแล้วนะแบบว่าแบบโหเดินไปไหนนี่คือแบบนมนำแล้วอ่ะอกเนี่ยแน่นกว่าอีกฮะ
แน่นมากครับอืม ที่พูดมานี่คือจะกินสามจานคนละสามจานแล้วเหลืออีกเก้าตัวไว้เลย
กินอีกคนละจานแล้วกันมัน
เอาให้มันสมศักดิ์ศรีหน่อยใช่ไหม
ใช่กิน
อย่างน้อยเกินครึ่ง
ใช่ไก่สักสี่ตัว
มาทำอะไรบ้างถึงแบบเราจะแพ้ challenge เราก็รับผิดชอบค่าใช้จ่ายนั่นเอาไปยามหน้าหมู่บ้านพ่อแม่พี่สาวข้างบ้านพี่สาวหลังบ้านเด็กเด็ก
ทอด เด็กๆไหน
เด็กเด็กแถวบ้าน
อ๋อ
อืม กินมาก กินแต่หนังให้หมดก่อนแล้วค่อยมาล่อเนื้อกันเราเลิกกินส่วนที่แบบชอบเป็นจุดก่อนไง
เดี๋ยวนี้ผมก็เหลือไว้เหมือนวันก่อนกินแต่หมูกรอบแล้วเหลือข้าว
ไม่พูดจริงผมอิ่มแล้วแบบตัวนึงใหญ่มากจริงไม่ได้หลอกต้องกินเนื้อหน่อยเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนังไปไหนหมด
นี่เขาเรียกว่าไก่ย่างขมิ้นขาว
ปกติเขาจะย่างขมิ้นเหลืองกันเนี่ย
ใช่
ร้านนี้เขาล้ำมากย่างขมิ้นขาว
อืม อืมหนังเลยออกมาขาวจั๊วเลย
อืม
เลวจริงๆสาระไม่มี
คิดซะว่าเราเพิ่งมานั่งที่ร้านเมื่อกี้ แค่นี้เราก็หายอิ่มแล้วใช่ไหมเออ
ให้กำลังใจกูเหมือนคลิปโน้นเนี่ย
เออ
แล้วสรุปคลิปโน้นเป็นไง
ก็เหมือนเดิม
งอมฮะ ขอหมดบ้าง
มาบ้อง โอ้โห
ยอมแพ้ไหม
ยอมมาชิ้นสุดท้ายคำโตๆแล้วจบเลยยอมแพ้
โอ้ อืม
เชียร์
เชียร์
เป็นไงบ้าง
เป็นเป็น challenge ที่เราทำได้ทุเรศที่สุดตั้งแต่ผมทำช่องมาเลย
เขาท้ามากี่ตัว
เราท้ามา
ก็ท้ามาสิบห้าตัวตอนนี้เหลืออยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอันนี้ตีกันว่ากินไปคนละครึ่งตัวก็เป็นเหลือแปดตัวท้ามาสิบห้า
ใช่
กินไปได้
เจ็ดไม่ถึงครึ่ง
ไม่ถึงครึ่ง
เออไก่ตัวนึงอะเยอะใหญ่เรากินไปสามตัวครึ่งเนี่ยไม่ได้อิ่มขนาดนั้นนะความรู้สึกแต่ว่ามันกินต่อไม่ไหวแล้วมันกินได้แต่หนังอ่ะถ้าเกิดให้ผมกินแต่หนังนะผมว่ายี่สิบตัวผมก็กินหมด
โอ้โห
โอ้โห
เด็กข้างบ้านผมก็กินหมดไอ้ปั้น <laughs> กินแต่หนังไก่อะคือไก่เขาตัวใหญ่อะแหละพูดตรงๆเลย
ใช่ ใครอยากรู้ว่าตัวใหญ่ขนาดไหนพาครอบครัวมากินเลยผมรับรองตัวหนึ่งคุ้มแน่นอน
กี่สี่คนนี่คือได้คนละประมาณสามชิ้นแล้วนะเออ
ตอนว่าแต่กินนะให้ทีมงานกินกันสามคนทศน้องใหม่แล้วก็น้องจิ๋ว
จิ๋ว
กินกันสามคนยังไม่หมดตัวเลย
ข้อดีคือถึงมันจะตัวใหญ่ใช่ไหมแต่ว่ามันหอมคือมันเข้าเนื้อบางทีไก่ตัวใหญ่อะข้างในจืดเลยมีแต่ตรงหนังไม่ใช่นะฮะ
เหนือสิ่งอื่นใดนะผมประทับใจอาหารร้านเขามากตั้งแต่ส้มตำปูปลาร้าส้มตำไทยคอหมูย่างน้ำตกลาบเป็ดต้มแซ่บซี่โครงหมูแล้วก็ปลาเผานี่คือสุดยอดมาก
รู้ไหมว่าทำไมส้มตำไทยของเขายังเผ็ดอีกเพราะว่าเขาใช้พริกเหมือนกับเป็นพริกพันธุ์ที่เขาเรียกว่าไง super hot มันจะเผ็ดร้อนกว่าปกติซึ่ง
ตัวฮอป
อ๋อ
กินเข้าไปนี่โอ้โหส้มตำไทยยังแซ่บอ่ะคุณหลอกนาวอ่ะหน้าตาเหมือนไม่เผ็ดแต่เผ็ดอ่ะ
งั้นเดี๋ยวผมจะให้โป้งไปคุยเรื่องค่าใช้จ่ายกับเขานะครับในฐานะที่กินไม่หมด
ค่าใช้จ่ายพี่เขาบอกว่าเขาก็ท้าเราเล่นไปอย่างนั้นแหละคือถึงเรามาทำไม่สำเร็จจริงๆอ่ะคือเขาเห็นเรามาถ่ายรีวิวอยู่แล้วไงเขาก็เหมือนกับอยากลองท้าดูสนุกสนุกสรุปก็คือเขาก็รับผิดชอบให้หมดแหละ
ก็คือพี่เขาใจดีเลี้ยงพวกเราเลยนะครับคือจริงๆอ่ะไอไก่สิบห้าตัวเนี้ยแล้วพี่เขาเลี้ยงอ่ะก็ก็ได้แต่ว่าพวกอาหารที่เราชิมไปก่อนทีมงานรีวิวไปก่อนเราไปขอพี่เขาจ่ายดีกว่าไหมก็ฝากด้วยนะครับร้านหอมปลาเผาอยู่ที่
ซอยลาดพร้าวแปดสิบเจ็ดแยกสิบสี่นะฮะ
งั้นวันนี้เราลาไปก่อน
อย่าลืมกดติดตามช่อง เดอะแฝด
Follow ไอ จี โป้งปั้นเดอะทวิน
แล้วก็เพจพารามาทานด้วยครับ
สวัสดีครับ
พี่ครับเนี่ยผมยอมแพ้ไปแค่นี้เลย ใหญ่จริงกินไม่ไหวพี่